กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หมูปิ้ง FC คือเก่าคือเดิมนะครับ เด้อมื้อนี้พ้อกันยามแลงๆครับผม ใกล้ๆคือฝนสิตกแล้วผม มื้อนี้สิพาพี่น้อง FC ไปย่างตลาดนัดเดอะมิลล์ทางสถานีรถไฟฟ้าสีแดงนะครับ เด้อ ไปนำกันพี่น้องไปพ้อกันอยู่ตลาดเด้อครับ เด้อ ขี่มอไซค์ไปครับผม ไปครับผม ไปพ้อกันอยู่ตลาดเดอะมิลล์นะครับ เด้อครับผม โอ้พี่น้องรถไฟฟ้าเห็นบ่พี่น้อง รถไฟฟ้าสายสีแดง ครับผมมื้อนี้สิพามาย่างตลาดนัดเดอะมิลล์ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาย่างตลาดนัดเดอะมิลล์ นี่เด้อมีของขายมากมายเลยครับผม เครื่องสแตนเลส เครื่องสแตนเลส ที่สวยกันเลย มีเคสโทรศัพท์ มีทุกรุ่น
รุ่นไหนทำได้ครับ
นี่ผู้ใดอยากได้เคสโทรศัพท์เด้อครับ เด้อพี่น้อง ไปยัง กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง YouTube หมูปิ้ง FC คือเก่าคือเดิมนะครับ เด้อ มาตอนแรงๆครับผม ฝนมืดครึ้มมาแล้วครับผม ฝนมาทางทิศตะวันออก พาพี่น้อง FC มาย่างตลาดนัด มีของขายมากมายเลยครับผม พี่น้อง FC เคยมาย่างบ่ตลาดนัดเดอะมิลล์มีเสื้อผ้างามๆเลือกซื้อเลือกหาได้เลยครับผม มีของขายทุกอย่างครับผม มี gift shop ก็มีนะครับ ว่าเป็นเสื้อผ้ามือสอง มีกางเกงนอกกางเกงในเสื้อชั้นในผู้หญิงผู้ชายมีเบิดครับผม มื้อนี้พ้อกันกับหมูปิ้ง FC คือเก่าคือเดิมนะครับเด้อ มีของขายมากมายมื้อนี้คนบ่หลายปานใดเขาย่านฝนตกบ่พี่น้อง โอ้มีหอดหมวกกันน็อกหน่อยครับผม หมวกกันน็อกนี่เขาทาเลย โอ้มีหอดผมกะโหลกครับผม นี่ของวัตถุโบราณครับผม มีของขายมากมายเลยครับผม แม่นยังอันนี้ สายนาฬิกา มื้อนี้คนบ่หลายครับพี่น้องมื้อนี้ คนบ่หลายมื้อนี้ นี่มีเครื่อง มีบลูทูธครับผม บลูทูธสายชาร์จโทรศัพท์ มีขายทุกอย่าง ตอนนี้มีเหตุการณ์บ่ ความบ่สงบอยู่ทาง จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษอุบลเป็นจังไดเนาะตอนนี้สงบแล้วบ่พี่น้อง ทางนี้ หมูปิ้ง FC เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคนนะครับเด้อที่เหตุชายแดน ขอให้ความสงบ ขอให้ความ บ่สงบให้ผ่านพ้นไปไวๆเด้อครับเด้อสิได้ชีวิต ที่ได้ใช้ชีวิต ตามปกติ คนอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับเด้อ โอ้มีราขายทุกอย่างเลยครับผม มีน็อต ครับผม เขามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปในเด้อครับเด้อหมูปิ้ง FC คือเก่าคือเดิมนะครับเด้อ ช่อง YouTube น้องใหม่นะครับเด้อมื้อนี้ มาพอกันกับพี่น้อง FC คือเก่าคือเดิม มื้อนี้คนหน่อยครับผมเมื่อยานฝนตกมาแล้วครับผม มืดตึ๊บเลย มื้อนี้พาพี่น้อง FC มาย่างตลาดนัดครับเด้อ ใครเคย ผู้ใดเคยมาย่างตลาดนี่ก็ฝากคอมเมนต์ มาบอกหน่อยนะครับเด้อนี่ตลาดเดอะมิลล์นะครับเด้อ ตลาดเดอะมิลล์มีขายทุกอย่างครับผม บ่มีแต่เรือดำน้ำครับผม โทรศัพท์เก่ามือถือเก่าครับผม มีขายทุกอย่างครับผม เลือกซื้อเลือกหาแว่นตา อันละ 20 บาทครับ ฝากพี่น้อง FC ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อหมูปิ้ง FC คือเก่าคือเดิมนะครับเด้อ มื้อนี้คนบ่หลายพี่น้อง คนหน่อยเขาย่านฝนตกบ่พี่น้อง แต่ก็บ่ตกมาหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้ก็สิมีศูนย์อาหารครับผม ศูนย์อาหารของกินมากมายครับผมเลือกซื้อเลือกหาได้เลยครับผม เนี่ยฝั่งนี้ ของกินน่ากินมากครับผม นี่ของน่ากิน อันนี้ราดหน้า นี่เป็ดพะโล้ โอ้กุ้งแช่น้ำปลา ปูม้า นี่ก็จะเป็นปลาตัวใหญ่ๆครับผม เมี่ยงปลาเผากระเพาะปลามีขายทุกอย่างเลยครับผม ตรงนี้จะเป็นศูนย์อาหาร มีขายทุกอย่างเลยครับผม ศูนย์อาหาร ขนมปังน่ากินครับผม นี่คือตลาดเดอะมิลล์นะครับเด้อ เพราะว่าสิเป็นอาหารญี่ปุ่น ซูชิก็มีนะครับเด้ออยากกินอยากทานเลือกซื้อ เลือกซื้อเลือกหาได้ครับผม อันนี้ก็ข้าวนึ่งครับผม ของกินน่ากินครับผม หมูปิ้งก็มีครับผม หมูปิ้ง FC ก็มีลูกชิ้นลูกโตๆครับผม นี่ก็เป็นศูนย์อาหาร อันนี้ข้าวกล้องครับผม โอ้ทางนี้เสื้อผ้าหลายแฮงครับผม ไปเคยมาย่างบ่ตลาดเดอะมิลล์ครับผม ตลาดเดอะมิลล์เดอะมิลล์ ฝนน่าสิตกครับผมคือสิบ่เหลือดอกครับผม คือสิบ่รอดดอกตกแน่นอนฮ้อนปานนี้ ฮ้อนแห้งครับผมโอ้ เทวดามาแล้วเทวดา มีของเลือกซื้อเลือกหาได้ครับผม ส่วนมากจะเป็นพวกของใส่ไม้ซอยเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย คนหน้านาสีเหลือครับพี่น้อง รองเท้ามีหูงามครับผม กราบสวัสดีด้วยครับเด้อพี่น้อง FC ค่ะคุณงามครับผม อืม เสื้อผ้ามีแต่โตงามๆครับผม180 บาท 180กระเป๋าหนังครับผม สวัสดีนะครับเด้อเขามารับชมก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่เขามารับชม ผู้ใดเขามารับชมก็ขอให้โชคดีมีชัยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อ มั่งมีสีสุขเลยครับเด้อ
น้ำก็ลูกผู้จัดการนี่แหละ
มั่งมีสีสุขทุกคนครับผม
มันล็อกเดียวกันนะล็อกละ250 บาทก็
ใช่อันนี้เป็นของกินเขาบอก
ครับผม อ๋อ มีกระเป๋าครับผม
เรื่อยๆไป10 บาท10 บาทครับ
10 บาท10 บาทหมดแล้ว
บาทครับ100 100 บาทนั่นเองนะครับไม่แพงครับ ได้แล้ว เรื่อยๆไปเรื่อยๆไป ของดีราคาถูกอยู่ที่นี่หมดเลยครับเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ของมาใหม่เพียบเลย ไม่แพงครับ
ของใส่เยอะแยะเลยครับผม มาเด้อพี่น้องมาเลือกซื้อเลือกหาที่ตลาดเดอะมิลล์นะครับเด้อมื้อนี้พาพี่น้องมาย่างตลาดนัดมื้อนี้ พาพี่น้องมาย่างตลาดนัด อันนี้ของเก่าครับผม ของเก่าตาดีได้ตาร้ายเสียครับผม แล้วแต่ผู้ใดสิจับได้นะครับเด้อ มีขายทุกอย่างเลยครับ นี่จักรยานเด็กหน่อยครับผม ข้าว มีคราวสัญญาณหัวใจ ฝากพี่น้อง FC มาเบิ่งคลิปให้หน่อยเด้อครับเด้อ เสด็จพานกดน้ำเพลินครับผมอันนี้คือน้ำหอมมาจากฝรั่งเศสนะครับนี่น้ำหอมมาจากฝรั่งเศสหอมๆเลยนี่ ต้นตำรับคือมาจากฝรั่งเศส แปรงสีฟันอันละ10 บาทครับผมนี่ เสื้อผ้าสวยๆเลยครับ ตลาดนี้ของบ่แพงครับผม เลือกซื้อเลือกหาได้จับต้องได้ครับผม จับต้องได้จับต้องได้ อันนี้ไฟหน้ารถยนต์ครับผมมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ บอกกันกับหมูปิ้ง FC ด้วยครับเด้อมื้อนี้พาพี่น้องว่างๆพาพี่น้องมายังตลาดนัดมื้อนี้ หาตลาดนัดเดอะมิลล์นะครับเด้อ โอ้กางเกงทหาร เกงทหาร ที่สวยนะครับผม เกงสวยๆเลยครับผม สวยมากเกงทหารครับผม นี่ USA ทหาร USA Army สวยๆเลยชุดทหาร ชุดพรางก็มีนะครับผม ชุดพรางเนี่ย Army เสื้อสโมสรฟุตบอลครับผม มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ใครอยากได้
ช็อกโกแลตค่ะ
ใครอยากได้บลูทูธมีช็อกโกแลตด้วยนะครับผม เนี่ยบลูทูธอันละ60 บาท 2 กล่อง 100นะครับผมหูฟังบลูทูธ หูฟังบลูทูธครับผม
ใส่ได้นะ ไม่จริงๆผมก็อยากให้มันหลุดก็ให้มันเถอะ ได้อยู่ใส่ได้ไหมคะ ใส่ใหญ่อยู่นะ
นี่คือเทปคาสเซ็ต เด็กทุกวันนี้ไม่รู้หรอกครับผมเทปคาสเซ็ต มีสมัยยุค 80 ยุค 90 นู่นแหละครับผม นี่เทปคาสเซ็ตมีคัมภีร์เพื่อชีวิตทั้งนั้นเลยครับผม เปิดภาพกันมาชมบรรยากาศตลาดนัดเหมือนนี้นะครับเด้อ เนี่ยเกตโทรศัพท์ สวยๆนั่นเลยครับผม ครับพี่น้อง ขับมอเตอร์ไซค์ไปฟังนู่นนะครับผม นี่คือตลาดนัดเดอะมิลล์รังสิตติดครับ สถานีรถไฟฟ้าสีแดงนะครับเด้อ ผู้ใดยังมากกับมานะครับเด้อเดินทางง่ายสะดวก มอเตอร์ไซค์ก็มีรถก็มีครับผมมามอเตอร์ไซค์ก็ได้โสดสบาย รถเมล์ก็มีครับผม อ้าวนี่ก็ศูนย์อาหารนะครับเด้อของกินหล่นหลาม พาพี่น้อง FC มานี่ อันนี้ร้าน gift shop ร้าน gift shop นะครับเด้อนี่ร้านรองเท้านะครับเด้อ มีเลือกซื้อเลือกหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับผม มีขายทุกอย่างเลยครับผมบอกว่าจะเป็น มีขายทุกอย่างเลย นี่ที่ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จแบตรถยนต์ครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็น พวก สว่านพวกหยังครับผม พอกันอยู่ตลาดเดอะมิลล์คือเก่าคือเดิมแล้วครับโอ้ยฝนก็มาแล้วครับผม ฝนก็มาแล้ว คือจะได้กลับเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อบ้านเนี่ย คือจะได้เดินทางกลับละบ้านนี้ ฝนสิมาครับผม พอแล้วมื้อนี้มาแล้วพอแล้ว ครับผม เดินทางกลับเด้อบันเด้อบ้านนี้ ออกจากตลาดแล้วครับผมบ้านนี้ ออกจากตลาดแล้วฝนสิตก กลับแล้วเด้อพี่น้องบัดเด้อเดินทางกลับละบาน ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปก็ขอให้โชคดีมีชัยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ เด้อมั่งมีสีสุขทุกคนทุกคนครับผม เอ้าขอเดินทางกลับแล้วครับผม เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเด้อครับ เด้อมื้อนี้พอแล้ว นี่คือตลาดนัดเดอะมิลล์นะครับ เด้อ ตลาดแลงครับผมติดกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงครับผม ติดรถไฟฟ้าสายสีแดง นี่นะอันนี้คือ รางรถไฟสายสีแดงครับผม มาแล้วครับผม ตลาดนัดไปตลาดนัดมาแล้วครับผมรับหมูปิ้ง FC นะครับ เด้อ ไปย่างพาพี่น้องไปย่างตลาดนัด เดอะมิลล์ติดสถานีรถไฟฟ้าสีแดงกลับมาแล้ว ตอนนี้ค่อยค่ำลงแลงแล้ว ขอฝากพ่อพี่น้อง FC คอยติดตามไปเด้อครับเด้อหมูปิ้ง FC นะครับเด้อ กันจะได้คิดสร้างกั้งโฮมเป็นพญาอย่าสุลืมเศร้าหน้าผู้ขี่ข้วยค้อนกา กันจะเป็นนายนาอย่าทำโตหายหมาดใหญ่ ท่านที่กินแกงไก่ต้มอย่าลืมเมี่ยงแจ่วบักขามเด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับ เด้อ มื้อนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากเบิ่งคลิปให้นำแหน่เด้อครับ เด้อหมูปิ้ง FC ครับผมขอบคุณครับ ที่เข้ามาติดตามครับผม